ครับผม อ้าวมาเจอรถใครอีกแล้วครับผม มาแล้ว วิ่งมาเรื่อยๆก็มาเจอรถใครไม่รู้ครับอยู่ข้างหน้าครับผม ฝนมาพร้อมฝนครับ คลิปนี้มาต่อคลิปที่แล้วครับคลิปนี้มาเจอฝนจะเข้าเพชรบุรีก็ถ่ายให้ดูครับผม จะมาเจอฝนอยู่เข้าเพชรบุรีไงครับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูครับ พายุเข้าน่าจะพายุเข้าแล้วครับ ตกแรงนะครับผม ของเราเริ่มเจอปล่อยๆแล้วครับ เจอปล่อยๆเริ่มเริ่มจะแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วครับผม เริ่มแรงเริ่มแรงแล้ว คลิปนี้มาต่อคลิปที่แล้วครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับผมนี่นะครับ ขับรถไปเจอฝนตกก็ถ่ายให้ดูครับเจอแดดร้อนก็ถ่ายให้ดูครับผม ฝากด้วยครับใครชอบคลิปผมนี่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม มาฝากช่องครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมไปก่อนเลยนะครับผม ฝากช่อง YouTube ครับ มาฝากช่อง YouTube ครับผม
เลย
เลยไม่ชื้นนะเนี่ย ฝนก็ตกอากาศก็เย็น เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
ฝากด้วยครับฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม
จะไปนอน
มาแล้วมาแล้ว
จะไปนอน
แขกที่ไม่ได้รับเชิญครับมาแล้วครับ อย่าทำตู้ผมเปียกนะครับผมเดี๋ยวผมโดนด่านะครับ
มันได้
<laughs> ตกแค่ถึงประจวบก็พอแล้วนะครับไม่ต้องตกทั้งคืนทั้งวันนะครับ ใครออกจากบ้านก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับผมดูพกเสื้อกันฝนกันฝน
เจ้าแม่เขา
พกร่มพกหมวกมาด้วยนะคร
ก็อยู่แถวไหน คั
บ
ศาลเจ้าแม่เขา อ๋อ
เป็นไข้เป็นหนาวก็เดี๋ยวได้หยุดงานนะครับผม
อะไรนะ ใช่
อุ๋งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงช่วยดันคลิปหน่อยนะครับอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง อุ้งอิง
ตอนนี้ฝนตกหนักนะ
ช่วยดันปังปังหน่อยนะครับ อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงช่วยหน่อยนะครับ เห็นคลิปเสียนนท์ถ่ายให้อาจารย์ช้างบอกว่าต้องถ่ายอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง ผมก็เลยใช้เลียนแบบนะครับเสียนนท์เสียวัดโจครับช่อง YouTube
ซื้อกันของ
ผมก็เลยใช้สูตร เสียนนท์มามาถ่ายดูครับว่ายอดวิวขึ้นไหม มีคนติดตามขึ้นไหม มีมาถ่ายฝนตกแล้วก็อุ้งอิงอุ้งอิงให้ดูครับผม มาต่อจากคลิปที่แล้วครับผม อยู่
เอาเอาจริง
เพชรบุรีครับอยู่เพชรบุรีฝนตก
เอาเอาจริง
ครับฝนตกแรงนะครับ ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ผมคนไหนที่ กำลังลังเลจะกดติดตามก็ติดตามเลยครับ ออกจากบ้านก็ระมัดระวังดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับผม
ปากกา
ฟ้าดูฝน
ไม่ปากกา
มีเสื้อกันฝนติดกระเป๋าไว้ก็ดีนะครับเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วก็อันตรายครับไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะครับผม
ไม่รู้
ฟ้าฝนยังขี่รถไปดีๆปุ๊บ ไปข้างหน้าก็เห็นตกแล้วครับ ฝนตกแล้วก็ขับรถระมัดระวังระวังแต่ลมด้วยนะครับขับมอเตอร์ไซค์ก็ระวังลมด้วยครับ
อะไรนะ
ระวังลมมาแรงพัดของ พัดของมาใส่เราครับผม
เซ็งไม่ได้เล่น ไม่ได้ สตอรี่ เซ็ง
ใครมาดูคลิปผมก็ฝากด้วยครับฝากกด กดติดตาม
สาม
ช่องผมไว้ด้วยนะครับช่องนายอาทิตย์ชินทวันครับผม คอนเทนต์ก็อย่างนี้ครับที่ผมบอกไปครับคอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับ ดูฝนดู แดดร้อน ดูก้อนเมฆฝนตกเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มันก็ ถ้าขึ้นเหนือก็ดีครับมันจะมีหมอกให้ดูตอนเช้านะครับ
ว่าเราต้องไปยิงสัตว์เพิ่มนะ
มีหมอกให้ชม อันนี้ก็ไม่มีหมอกครับมีแต่น้ำแล้วครับผม
ถ้าเป็น ฝน ยิงยิงสัตว์เพิ่ม
ฝนมา แขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ ใคร แจกการ์ดไว้ให้หรือเปล่าครับ
ขี้เกียจครับ
แจกการ์ดรับเชิญฝนมาไงครับ มาเจอรถใครก็ไม่รู้ครับนี่ครับ อยู่ข้างหน้าครับผม มาแล้วฝนมาแล้วครับผม คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้นะครับ คอนเทนต์อยู่หน้ารถเห็นฝนตกก็ถ่ายให้ดูนี่ครับผม ฝนตกก็ถ่ายให้ดู ฝนตกน้ำท่วมครับ เผื่อน้ำท่วมอยู่ไหนก็
แบ่งไม่พอ
สายรายงานข่าวครับผม แต่ตอนนี้ตกอยู่เพชรบุรีครับ ตกแรงอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ความลำบากครับ ไม่มีเสื้อกันฝนก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนค่อยจะไปได้ครับ มีน้องน้อยก็อันตรายนะครับ มีลูกน้อยก็อันตรายครับ
ไปซื้อที่ไหนก่อน
เด็กน้อยเป็นไข้ก็บอกเราไม่ได้นะครับผม พูดบอกเราไม่ได้ครับ
ไปซื้อที่ไหนตัวมา
ฝากด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ
ไปซื้อที่ไหน
คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ คอนเทนต์ผมก็มีอย่างนี้นะครับ เห็นฝนก็ถ่ายให้ดูครับ เห็นฝนก็ถ่ายให้ดู เห็นแดดก็ถ่ายให้ดูครับ ฝนตกน้ำท่วม นี่ก็ตก ตกแรงครับ มองไม่เห็นทางครับ ข้างหน้ามองไม่เห็นทางครับผม เป็นตอนคืนก็ดีครับ ตกอย่างนี้ก็จับอึ่งไปพร้อมนะครับ จับอึ่งจับกบ อาหารตอนเย็นครับผม ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้นะครับผมคอนเทนต์ผมไม่มีอะไรมากมายครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับ
อันนี้ของคุยหรือเปล่า
ฮะ น่าใช่ครับ มีของตาทุยกับของผมของผมปืนสีน้ำเงินละ ใส่ไว้ด้วยกันใช่ปะ
เอา
คอนเทนต์ผมก็มีแค่นี้ครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับใครชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับใครจะออกจากบ้านก็ ดูร่มดูหมวกดูฝนด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับผมฝากช่องนายอาทิตย์ชินทวันด้วยนะครับผม